My GPF Application แอปพลิเคชันที่รวมทุกบริการกบขไว้ในแอปเดียวค่ะ ครบทุกบริการกบขเพื่อสมาชิก ปัจจุบันมีสมาชิกเข้าใช้งานมากกว่า เก้าแสน ราย กบขให้บริการต่างๆ ตั้งแต่เริ่มเป็นสมาชิกจนถึงวันเกษียณนะคะ แบบ One Stop Service การให้บริการบน My GPF Application เราออกแบบให้ใช้งานง่ายสะดวก
มารู้จัก My GPF Application ครบทุกบริการกบขในแอปเดียว สมาชิกจะไม่พลาดข้อมูลจากกบขที่สำคัญสำหรับคุณโดยเฉพาะ เพราะมีการแจ้งเตือนแบบ personalized message พร้อมแจ้งแคมเปญพิเศษสำหรับสมาชิกในแต่ละ segment เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วม รวมทั้งมีเมนูที่กบขอยากแนะนำเพื่อช่วยให้สมาชิกวางแผนการเงินได้อย่างเหมาะสม และสมาชิกสามารถ customize เมนูโปรดจัดไว้ที่หน้าแรกได้เองอีกด้วย แอปกบขมีเมนูมากมายที่ให้บริการตั้งแต่เริ่มเป็นสมาชิกจนถึงวันเกษียณแบบ One Stop Service เริ่มกันที่เมนูยอดฮิตเมนูบัญชีของฉัน เป็นเมนูที่จะสรุปข้อมูลสำคัญของสมาชิกแต่ละคน เช่น ยอดเงินกบขของสมาชิก ผลตอบแทนการลงทุน และข้อมูลส่วนตัว เมนูประเมินความเสี่ยง สมาชิกสามารถทำแบบประเมินเพื่อให้รู้ระดับความเสี่ยงด้านการลงทุนที่ตนเองยอมรับได้ และใช้เป็นแนวทางพิจารณาเลือกแผนการลงทุนที่เหมาะสมกับตนเอง เมนูเลือกแผนการลงทุน ครบทุกเรื่องแผนการลงทุน สมาชิกสามารถเลือกหรือปรับเปลี่ยนแผนการลงทุนกับกบขได้ที่เมนูนี้ และดูข้อมูลที่สำคัญไม่ว่าจะเป็น การแจกแจงยอดเงินที่ลงทุนในแต่ละแผนชัดเจน รู้มูลค่าหน่วยลงทุนหรือ เอ็น เอ วี per unit แนะนำระดับความเสี่ยงแต่ละแผน ดู Fund Fact Sheet ที่บอกข้อมูลแต่ละแผนการลงทุนครบถ้วน เมนูออมเพิ่ม เป็นช่องทางแจ้งปรับเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ออมเพิ่มได้ง่าย สะดวก รวดเร็ว ติดตามสถานะการออมเพิ่มได้ และมีข้อมูลให้พิจารณาประกอบการตัดสินใจ เช่น ออมเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ คิดเป็นจำนวนเงินที่ต้องออมต่อเดือนกี่บาท รู้ยอดเงินกบขแบบประมาณการที่จะได้รับตอนเกษียณตามจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่ออมเพิ่ม เมนูสิทธิพิเศษและ จี พี เอฟ Point มีสิทธิพิเศษหลากหลาย ช่วยเพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์สมาชิก และสามารถสะสม จี พี เอฟ Point เพื่อแลกรับรางวัลแบบพรีเมียม เมนู My GPF and My GPF Twins ตัวช่วยสำคัญคำนวณเงินเกษียณ รู้ประมาณการเงินกบขที่คาดว่าจะได้รับ โดยสมาชิกระบุข้อมูลสมมติฐานและหนี้สินได้เอง ที่สำคัญทดลองปรับอัตราออมเพิ่มและแผนการลงทุนโดยไม่กระทบยอดเงินจริงของสมาชิก ด้วยการสร้าง My Twin หนึ่ง ยิ่งกว่านั้นยังสามารถดูทางเลือกลงทุนที่กบขออกแบบให้ตามลักษณะสมาชิกแต่ละคนใน My Twin สอง เพื่อใช้พิจารณาประกอบการตัดสินใจวางแผนการลงทุนที่เหมาะสม เมนูหลักสูตรออนไลน์ รวมทุกเรื่องกบขที่สมาชิกควรรู้ และความรู้การเงินการลงทุนหลากหลายรูปแบบให้สมาชิกได้เลือกเรียนรู้ได้ทุกเวลาที่สะดวกมากกว่า หนึ่งร้อย หลักสูตร เช่น รู้จักกบขและสิทธิประโยชน์สมาชิก เทคนิคทวีค่าเงินออมกับกบข และหลักสูตรที่น่าสนใจอีกมากมาย เมนูลงทะเบียนอบรม อัปเดตตารางอบรมล่วงหน้า และเลือกลงทะเบียนสำรองสิทธิ์หลักสูตรที่สนใจ ทั้งแบบออนไลน์และออนไซต์ เมนูดาวน์โหลด e-statement ดาวน์โหลดไฟล์ใบแจ้งยอดเงินกบขปีล่าสุดได้สะดวก เมนูแจ้งเตือน บริการแจ้งเตือนทันทีไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวที่สมาชิกกบขควรรู้ เช่น แจ้งเตือนยอดเงินนำส่งเข้ากบขแต่ละเดือน ข้อมูลข่าวสารสำคัญ สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิก เมนูออมต่อ ออมต่ออุ่นใจ สมาชิกกบขที่เกษียณอายุราชการแล้ว และเลือกใช้บริการออมต่อ สามารถเข้ามาเปลี่ยนรูปแบบการออมต่อได้สะดวก
นอกจากนั้นกบขยังมีบริการอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นแชทบอท เครื่องมือที่จะช่วยวางแผนการเงินให้กับสมาชิก รวมถึงข้อมูลเรื่องการเงินการลงทุน My GPF Application แอปพลิเคชันที่รวมทุกบริการกบขไว้ในแอปเดียวค่ะ